ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมพามาชมนิสสัน อเมร่านะครับนิสสัน อเมร่าราคาเบาๆเลยคันนี้อเมร่าปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้นะครับนี่นะสีดำนะครับ สีสันสวยมีริ้วรอยบ้างนะครับล้อแม็ก ซี อี ยี่สิบแปด นะครับนี่ล้อแม็กสวยๆเลยนะครับ สีดำนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ เครื่องดีขับดีเกียร์ดีนะครับเกียร์ออโต้นะครับคันนี้เกียร์ออโต้ราคาเบาๆเลยนะครับ สีสันมีริ้วรอยมีซีดๆนะครับนี่นะ หลังคานะครับนิดๆหน่อยๆนะครับนะ อ่า เอาไปใช้งานราคาเบาๆ ราคาถูกๆเลยคันนี้นะครับ สีสันสวยนะครับ อ่า สีสันสวยมีริ้วรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับนะ ล้อมงล้อแม็กลงมาให้เรียบร้อยนะครับ รถเครื่องดีขับดีเกียร์ดีนะครับ เครื่องดีขับดีเกียร์ดีภายนงภายในกระจกไฟฟ้านะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับคันนี้แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ วิทยุวิทยุใช้งานได้นะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับนะ อ่า เอาไปใช้งานนะ ภายในไม่ขาดนะครับ ภายในเบาะเบอะสวยอยู่นะครับ มีเบาะเปื้อนๆนิดๆหน่อยๆนะครับนะ เอาไปใช้งานราคาเบาๆ ราคาหลักหมื่นนะครับ ถูกมากนะครับคันนี้ถูกมากเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง นะครับนะ อ่า ภาษีเดี๋ยวผมต่อให้เป็น หกสิบเก้า เลยนะครับ ภาษีนะ อ่า อ่า มาดูห้องเครื่องนะครับ ห้องห้องเครื่องนะครับนี่นะ เครื่องดีนะครับ เครื่องดีขับขี่ดีนะครับ เกียร์ดีความลงความร้อนปกติ ขับขี่วิ่งทางไกลสบายนะครับ ขับทางไกลวิ่งทางไกลสบายนะครับ เล่มเอกสารมีให้ครบนะครับ ภาษีเดี๋ยวต่อให้เป็น หกสิบเก้า เลยนะครับคันนี้นะ อ่า เอาไปราคาเบาๆนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ขอราคานี้เลยนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ได้เกียร์ออโต้ไปใช้งานนะครับ กว้างขวางนั่งสบายนะครับนิสสันอเมร่านะ กว้างขวางนั่งสะดวกสบายนะครับนะ เอาไปขับ เอาไปขี่ เอาไปใช้งานนะครับ สบายๆนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับ อ่า สนใจดูรถอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ ศูนย์แปดหนึ่งหกหนึ่งเก้าเก้าหกหกสาม นะครับ สนใจทักมาโทรมาสอบถามมาดูมาลองขับได้นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงลงช่วงล่างดี แอร์เย็นฉ่ำ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ขอบคุณครับ